ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้องเนาะ นะครับที่ที่บ่าวศักดิ์ศรียืนอยู่นี่เป็นที่ที่แห้งแล้งนะครับบ่มีคลองชลประทานนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาเข้ามาเบิ่งสวนนะครับน่าอัศจรรย์ครับพี่น้องอยู่ท่ามกลางความแห้งแล้งนะครับ ของพื้นที่แถวๆนี้ครับ ครับสิ่งที่ โอ้นี่ครับสิ่งที่แม่เพิ่นใส่เนาะครับเนาะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะครับที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็มีร่องน้ำเนาะครับมีคลองนะครับมีการปลูก ไม้ป่าไม้ผลนะครับมากมายครับพี่น้องอยู่หม่องนี้ ไม้ใส่ประโยชน์ไม้อนุรักษ์ครับมีเบิดครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีจะพาเข้าไป พาชมแปลงผสมผสานนะครับที่งามระดับต้นๆเลยนะครับพี่น้อง ครับพ่อครับเจ้าของสวนเพิ่นครับครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
แม่ชวีวันสายันค่ะ
ครับ
แม่แมมก็ได้ค่ะ
แม่แหม่มเนาะครับเนาะ
จ้าแม่แมม
พิกัดบ้านเฮาอยู่ไสเนาะครับนี่ครับ
อยู่บ้านน้องคูนค่ะ น้อง
บ้านหนองคูนตำบลบ้านแขมเนาะครับ
น้องคูนดอนใหญ่จ้าตำบลบ้านแขม
อืมอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลเฮานี่แหละครับ
จ้าจ้า
ครับกิจกรรมนี่คือหลายแต่ครับแม่
<laughs> มาเฮ็ดมาเรื่อยมันสิบห้าปีแล้วค่ะ
โอ้เฮ็ดมาต่อเนื่องมันนี่สิบห้าปี
ค่ะ มันเริ่มมาเรื่อยๆมันได้สิบห้าปีเข้าปีที่สิบหกแล้วค่ะ
อืม ครับไผ่นี่เป็นไผ่หยังเนาะแม่ผมคือเห็นหลายแต่อยู่นี่
ไผ่ตัวนี้เอิ้นว่าไผ่มาจูค่ะ
เอ้าคือบ่เคยเห็นยินชื่อจักเทื่อเนาะแม่
เออค่ะบ่ค่อยมีหรอกค่ะทางนี้
เป็นไผ่ที่เอาไปใส่ประโยชน์แนวใดครับหมาจูกินนอบ่แม่หรือแนวใด
กินหน่อไม้เพิ่นก็ใช้เฮ็ดปลูกสร้างเฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดโครงสร้างได้ค่ะ
โอ
ถ้าอ้ยู่อยู่ภายในบ่ถูกแดดถูกฝนมันก็จะทนนะคะ
จะอยู่ได้โดนคือกัน
ค่ะ
เนื้อไม้หนาอยู่บ่แม่
หา หนาค่ะห้าปีสิบปีก็อยู่ได้คันบ่ตากแดดตากฝน
อืม
ถ้าถ้าถ้าทั้งโค่นเพิ่นก็หนา อันนี้มันช่วงกลางๆแล้วค่ะ
อ๋อนี่คือช่วงอู้ทุกช่วงกลางยังหนาอยู่เด้เหรอแม่
ค่ะค่ะ
อืมแม่เอาไปใส่ประโยชน์แนวใดครับในสวนนี่ครับ
อันน้องเทื่อก็เอาไปเฮ็ดโครงสร้างจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม
บัดนี้สิเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงมันบ่มีฝีมือ <laughs>
โอ้แต่ว่าปกติก็สามารถเฮ็ดได้แม่นบ่แม่
เฮ็ดได้ค่ะ ถ้าเรา
อู้ลำตรงลำใหญ่ดีเนาะครับเนาะ
ถ้าเราเป็นช่าง
จักปีครับจังสิได้ซ้ำนี่ครับแม่
อันนี้มันเริ่มปลูกมาแต่แรกปลูกแบบแห้งแล้งนะคะยามนี้ก็บ่มีน้ำมันก็สิบห้าปีอะค่ะ
อืม ปลูกมาสิบห้าปีแต่ว่าแต่ก่อนนี่มันแห้งแล้งเนาะแม่เนาะ
อ่าปล่อยถิ่มปลูก แล้วแต่เขาจะเหลือ
อุ้ย อุ้ยแม่ปลูกหลายครับขนาดได้นี่ครับ
ทุกมื้อนี่ก็ยังบ่ได้มีน้ำรดได้ค่ะยามแล้งอาศัยแต่น้ำฝนค่ะ
โอ้ สวนนี่จักไร่ครับเนี่ย
สิบสองไร่ค่ะ
สิบสองไร่
ค่ะ แปลงนาเป็นสวน
ตะกี้เป็นนาบ่ครับแม่
ค่ะก็นาแบบนี้แล้วค่ะ เป็นทุ่งนา
อ๋อเป็นท้องนาแบบคือจังของหมู่เพิ่นนี่บ่ครับ
ค่ะแบบนี้ล่ะโล่งๆที่ค่ะ
อืม
ที่มีไม้สาดอยู่ในนี่ประมาณสิบต้นนะมั้งค่ะ นอกนี้ที่มีแต่หามาใส่
สร้างใหม่เบิดบ่ครับนี่ทั้งเบิดนี่
ค่ะ ยกเว้นต้นกระโดน
โอ้เป็นเป็นโบราณเป็นอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
หายไปเบิดแล้วเด้ครับแม่ต้นกระโดนโอ้ผุนก็ไผ่แม่ ครับพะยางส้มสวนเลยครับแม่อยู่นี่คือมีหลายอย่างแต่บักพร้าวก็มีผุนนะผุนแนมไปผุนครับ บักพร้าวหลายปานใดครับจักต้นครับแม่อยู่ในสวนเฮา
อืมสิประมาณหกสิบหกสิบห้าต้นแค่นั้นละมั้งค่ะ
ประมาณหกสิบห้าต้น
จ้ะ
ที่เห็นปลูกหมากอยู่ในขณะนี้ โดนแล้วบ่ครับนี่
เขาจะปลูกอันตอนจะเบิดฝนบางหันที่ค่ะปลายฤดูฝน
ปลายฤดูฝนแล้วได้น้ำใสหดแม่ช่วงนี้
แต่ก่อนก็เอาอันซัมเมอร์ตัวเดิมค่ะ
ครับแต่ก่อนใส่ซัมเมอร์หด
ค่ะตอนนี้ก็ได้โซลาร์เซลล์ติดมายังไม่ทันพอเดือนหรอกค่ะก็ปล่อยใส่
อืม น้ำออกดีบ่แม่โซลาร์เซลล์
ดีค่ะเต็มทอสองนิ้วค่ะ
โอ้อิจฉาอีแม่เด้ครับได้อันนี้
ค่ะ ก็ก็เป็นจังบุญอยู่ค่ะน้ำบ่ขาดค่ะ
เป็นยังบุ โอ้ปลูกหลายอย่างเนาะครับบักขามบักหยังก็มีบักทับทิมบ่นี่แม่แม่นบ่ครับผม
ค่ะ เตรียมแต่มันบ่ได้ผลก็ได้เอาหมากมาปลูกใส่
โอ้บักทับทิมบ่ค่อยได้ผล
ก็เลยปล่อยปล่อยเพิ่นไป
ย้อนมันแห้งแล้งอยู่บ่ครับผม
จักหรือมันบ่ได้ดูแลเขาเป็นพิเศษก็บ่จัก
อืม
เขาปลูกมันก็ที่จังเป็นหน่วยเป็นหยังอยู่
เนาะ
นี่บัดนี้เจ้าของปลูกมันบ่เป็นก็เลยปล่อยเขา
โอ้หลายอย่างนานานาสิหลายอย่างครับเนี่ยมัน
เอาเอาปรับเปลี่ยนไปตามสภาพค่ะ
ครับ
ตัวใดมันบ่ได้ผลหาตัวง่ายมาใส่
โอ้เป็นแนวคิดพี่น้องฟังเด้อครับอันใดบ่ได้ผลแม่ว่าหาตัวใหม่ตัวง่ายมาใส่
ตัวไหนมันดูแลยากไม่เห็นผลก็เปลี่ยนตัวมันง่าย
เอาบ่ฝืนเนาะแม่เนาะ
ค่ะเพราะว่า เฮาก็อายุหลายแล้วบางอันเฮาต้องปฏิบัติหลายเฮาก็เฮ็ดบ่บ่บ่ได้นะคะ
โอ้
อัน อิหยังล่ะ แรงงานบ่เพียงพอ
แรงงานบ่เพียงพอ ตอนนี้ที่เห็นปลูกหมากได้หลายนี่แม่ตั้งเป้ามาทางหมากแล้วบ่ครับบัดนี้
ก็สิว่าจั่งซั้นน่ะค่ะคือว่ามันบ่ต้องดูแลเขาหลายนะค่ะคันเฮาอายุหลายมาเฮาก็บ่ต้องไปออกแรงหลาย
อืม โอ้
ถ้าเขาโตมามีผล คันแม่นผู้เขาซื้อเขามาเฮ็ดเอาเองก็มีแต่ถ้าเฮามีกำลังคันมันหลายเฮาอยากเฮ็ด เอาไปขายแหล่ง ใหญ่ๆมันก็สิได้ราคาเพิ่มจั่งซั้นนะค่ะ
อืม
แต่เฮาบ่สะดวกเฮาก็ให้ผู้เพิ่นรับซื้อมาเฮ็ดเอาเอง
มาตัดเอาเองเลย
จ้าเฮาบ่ต้องยาก
ครับ โอ้ดีแฮงแม่ทั้งทั้งแปลงขวาเป็นบักพร้าวเนาะครับเนาะ
ถ้าทั้งนี้มะพร้าวปลูกก้อนหมู่ค่ะตัวนี้
ทางนี้บักหมากบัดนี้
หมากนี่มาปลูกนี่น่าจะเข้าปีที่ห้าค่ะ
โอ้คือผลผลิตก็คือดีอยู่ได้ล่ะแม่
แต่ก่อนมันก็เป็นสวนไผ่เบิดนั่นล่ะค่ะปลูกไผ่บัดนี้มันบ่มีน้ำมันบ่ได้ผล
อ๋อ ครับ
ก็ปรับเปลี่ยนมาปลูกบักเขือพวง <laughs> ปลูกกล้วยกล้วยก็เป็นตายพ่ายก็
อุ้ยพี่น้อง
เป็นไวรัส ก็
โอ
เลยเศร้าสุดท้ายก็ลงที่หมากนี่ค่ะ
้ ลงที่หมาก
จ้า
โอ้ได้ใส่น้ำหลายบ่ครับหมากอยู่นี่ครับแม่
บ่บ่หลายหรอกค่ะถ้าถ้ามีก็ให้ แต่ว่าถ้ามันเป็นมีผลผลิตแล้วอันผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็ว่าถ้ามันน้ำพอมันก็สิติดผลออกดอกเรื่อยๆ <laughs> แก่แล้วค่ะนี่
โอ้โห หมาก คืองามแต่ครับผม อืมตัวนี้แก่แล้วเฮาสิแปรรูปเป็นแนวใดครับแม่
ก็ ก็ว่าเอาไว้ขายผู้เพิ่นซื้อหมากแห้งน่ะค่ะ
โอ
ผู้เขาก็เอาไปส่งเฒ่าแก่เขาโรงงานอีกเทื่อหนึ่ง
้ อืม
นี่มันก็หั้งแต่เป็นรอบแรกก็ยังบ่ทันได้ขายจักเทื่อหรอกค่ะ
โอ้ระยะห่างหลายปานใดครับแม่นี่
ของแม่ปลูกสองเมตรแต่ว่าปลูกซิกแซกนะคะ
เป็นสลับฟันปลาเนาะครับซิกแซกไปเพื่อให้มันโดนแสงทุกต้น
อ่าค่ะแม่นค่ะ เอ่ออ่ามันจังบ่งามันจังบ่ค้ำกันความคิดนั่นนะคะคิดว่าแบบนั้น
โอ้ มันก็โล่งดีตัวละแม่มันมันเข้ามาในนี่รู้สึกว่าทั้งห่มนะครับห่มมันก็ดี
มัน ค่ะ
แล้วก็มันโล่งเฮาย่างสบายพร้อม
ค่ะ อันก็แล้วแต่ว่าจะปลูกแบบใดบางคนปลูกเมตรเมตรครึ่งก็มีค่ะ
โอ
แต่ขอ้งแม่เลือกปลูกว่าสองเมตร สองคูณสอง ระหว่างแถวกับสองระหว่างต้นกับสองนะคะ
ครับแม่
แต่ซิกแซกเอา
อ๋อเป็นพันธุ์ใดครับแม่
อันบ่ได้เจาะจงหรอกค่ะพันธุ์มันน่ะ
ก็มีหลายอย่างแม่นบ่ครับ
ค่ะมีหลายอย่างอันแต่ฮู้แต่ว่าหมากเตี้ยกับหมากสูงแค่นั้นล่ะ
โอ้ <laughs> เนาะก็ส่วนมากเนาะครับเพิ่นถามก็สิถามหมากเตี้ยหมากสูงตอนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ มันส่วนมากก็บ่มีไผเน้นว่าพันธุ์นั้นพันธุ์นี้อัน
โอ้
แค่นั้นนะคะ
ก็เว้าง่ายๆแต่เฮาซื้อมาก็เอาหมากเตี้ยหมากสูงนั่นล่ะง่ายๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะแต่ว่าที่ซื้อมาจากจังหวัดใดแค่นั้นล่ะ
อืมแล้วหน่วยดิบมันนั่นคนชุมชนเฮาเข้ามาอยู่บ่แม่
ก็คือเขาบ่ทันรู้ค่ะก็บ่ได้สนใจว่าจะขายปานใดเพราะว่ายามมันเป็นหน่วยดิบนั่นมันเป็นฤดูฝนราคามันถูก
ซื้อบ่ ครับ โอ
ก็เลยบ่ฮู้ซ่าจะขายนะคะก็เลยปล่อยให้มันเป็นหมากแก่ไป
้ ครับ อันเป็นหมากแก่นี่หมากเตี้ยบ่ครับบาดนี้ต้นแนวนี่
ค่ะเนี่ยถ้าหมากเตี้ย
โอ้
หมากเตี้ยนี่ปลูกเป็นประดับสวยงามก็ได้ค่ะเพราะว่าต้นเพิ่นจะอ้วน
อืม
ปลูกหน้าบ้านประดับก็ได้ผู้เคี่ยวหมากก็กินได้
ครับแม่ เป็นหมากดีเนาะนี่ครับเนาะ
ค่ะหน่วยมันก็ขายได้แต่หน่วยมันบ่ใหญ่
มันมีหน่วยอ่อนอยู่บ่ครับแนวนี้หน่วยที่เฮาพอกินอยู่ในตอนขณะนี้มีอยู่บ่ครับ
มันสิแก่เบิดหรอกค่ะ
มันสิแก่เบิดล่ะ
รุ่นใหม่มันแต่ออกดอกมันก็บ่ทันกันนะคะ
โอ
เนี่ยอย่างที่มันก็ทำแต่แค่นี้
้ มันกำลังหมากน้อยๆเนาะครับแม่เนาะ
ช่วงที่ ค่ะช่วงที่หมากเป็นราคามันก็บ่ทันขายเขาหรอก
อืมมันก็สิเบิดราคาไปแล้วก็สิเป็นอีกช่วงหนึ่งเฮาก็เลยสิขาย
อ่า เออเขาก็สิไปใหญ่ตอนฤดูฝนมันก็เป็นช่วงที่ราคาถูกติค่ะ
อ๋อ
ก็เลยปล่อยให้มันเป็นหมากแก่ไป
ครับแม่ก็เลยสิเอาไปขายช่วงหน้าแล้งไป
ค่ะเอาไว้ขายเป็นหมากแก่หมากแห้งไป
อืมโอ้ระบบน้ำแม่แนวนี้เลยบ่ครับเป่งลงในร่องเรือนนี้เลยบ่ครับ
ค่ะแต่ก่อนก็ใส่เป็นสายยางแต่ว่าต้นไม้มันใหญ่แล้วมันบ่ทันกันดอก ก็เลย
น้ำบ่เพียงพอจังซี่บ่ครับแม่อ๋อ
อ่าก็เลยว่าปล่อยร่องๆเดี๋ยวเขาจะซึมดูดกินไปเอง
ครับนี่แต่ก่อนของแม่สิใช้เป็นท่อท่อ พี อี แนวนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะมันก็หยดทีละหน่อยๆมันบ่บ่สมกับต้นไม้นะคะก็ได้เปลี่ยน
อืม นี่ครับถ้าเฮ็ดก็ เฮามาเบิ่งของแม่เฮาก็เอาไปปรับปรุงของเฮานำแล้วครับพี่น้องผู้ใดเฮ็ดใหม่ได้เปรียบได้นี่ครับแม่เราบอกแล้วว่าน้ำมันบ่เพียงพอต้องปล่อยใส่เลยถ้าเกิดมันใหญ่
แต่ถ้ามันมันคันหันบ่เน้นว่าเราอยากได้ผลผลิตหนา
หน้าแล้ง
เออก็ปล่อยตามเรื่องตามละอาทิตย์หนึ่งใส่เทื่อหนึ่งก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดเพื่อสิได้ผลผลิตนำเนาะครับแม่เนาะ
ค่ะคือว่าว่าเขามีดอกมากก็อยากให้เขาติดผลนะค่ะ
โอ้ยงามแฮงเนาะครับมีป่านำตัวอันนี้แม่รอบนอกแม่ก็ปลูกป่าไปนำ
ค่ะก็มีตะเคียนมีไม้ไม้ยางนาค่ะ ไม้แค้น
รอบนอกบ่ครับ
ไม้แค้นบ้านเฮาน่ะค่ะ
โอ้ไม้แค้นโบราณเฮานั่น
ไม้แค้นบ้านเฮาเอิ้นไม้แค้นภาษานั้นเอิ้นว่าตะเคียนตะเคียน
เอาแม่นซะบ่แม่ผมบ่จักเด้นี่ก็ได้ยินแต่ว่าไม้แค้นไม้แค้น
แม่น ตะเคียนทองติ ไม้แค้นที่บ้านเฮาเอิ้นไม้แค้น
แต่ว่าอันนั้นก็คือต้นตะเคียน
ค่ะตะเคียน
โอ้ยกำลังฮู้ครับได้ยินแต่เพิ่นว่า
ของแม่ก็ปลูกไว้หลายอยู่ค่ะรอบสวน
รอบสวนเป็นรอบนอกเนาะครับเนาะ
ค่ะรอบนอก
โอ้ยเบิ่งหม้องพักผ่อนของแม่นี่เบิ่งทีละฝั่งนี่พี่น้อง นี่นะ หมากหลายเติบเลยครับพี่น้องแล้วแม่ก็ปลูกไม้ไปเรื่อยๆคุณนะครับหมากสุก เอามาตากแห้งไว้ก็หลายกันครับ
เบิดแล้วล่ะค่ะพื้นที่จะปลูกวันนี้ มันเต็มละ
<laughs> เบิดบ่ครับแม่พื้นที่ปลูกวันนี้
ค่ะเต็มละ
เต็มแล้วครับ
เหลืออยู่ร้อยตารางว่ามันเป็นไหนาจักจักสิเฮ็ดหยังปลูกข้าวก็บ่ได้ผล
โอ
ก็เลยปาไว้ก่อนปลูกหญ้าไป
้ ปลูกหญ้านี่ก็
<laughs> ยามฝนก็เป็นปลูกหญ้าธรรมชาติไป
อืมโอ้สวนมะพร้าวก็ หลายเติบเนาะแม่เนาะ
ค่ะก็ประมาณหกสิบห้าต้นนะคะ
ประมาณหกสิบห้าต้น
ค่ะ เพราะว่าแต่กี้มันก็มันนั่งไงมันก็มีกอไผ่สลับกันนำนะคะ
เป็นผสมผสานเลยครับพี่น้องเป็นผสมผสาน
ทั้งรอบผุนมันก็มีไม้ป่าไม้
ครับเดี๋ยวเฮามาทางผีแม่เข้าบัน
อายุอายุยาวค่ะ
เดี๋ยวสิ อยากพาพี่น้องมาชมทางนี่นะครับแม่เราจัดการแปลงได้ดีครับเพราะว่า อันมีหนทางเขามาทางกลางพร้อมได้นี่เป็นการวางแผนก่อนที่เฮ็ด การเกษตรเนาะครับ
ปลานั่นรถใหญ่เขามายังลำบาก
อืม
<laughs> ถ้ารถใหญ่ติด
แต่ แต่หลายคนบ่มีหอดทางสิเข้าแม่
<coughs>
นี่ครับเมื่อกี้ล่ะครับ อ่าสวนของแม่นี่ทางกลางนี่สิเฮ็ดเป็นหนทางเนาะครับขนาดกว้างประมาณสี่เมตรเนาะครับพี่น้องเนาะ
ประมาณนั้นนะคะ
ครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปลูกหมากสลับกับบักพร้าว
ค่ะ แต่ก่อนก็เป็นป่ากล้วยที่ค่ะปลูกกล้วย
อ๋อไปปลูกกล้วยก่อน
มัน แม่นค่ะมันก็เป็นตายพ่ายที่ค่ะ ไวรัสนะ
อืม
ก็เลยเศร้าเปลี่ยนมาปลูกหมาก
มาปลูกหมากแทนบัดนี้
ค่ะ
โอ้ผุนเฮ็ดหนทางจนสุดสวนตัวนี้แม่
หอดหน้าหุ่นนะคะ
อุ้ยลมลื่นแห้งครับเรื่องอยู่นี่
ถึงหน้า
ลมลื่นแห้ง คือหดผู้เดียวคือ หดแล้วเนาะแม่หลายปานนี้
แต่มันตอนหลังมาก็เปิดใช้ทอที่ค่ะตอนว่าท่านมีโซลาร์เซลล์ก็เปิดเสมอ
ครับ
ค่ะฤดูนี้ค่าไฟก็ตกพันกว่าสองพันกว่า
โอ้ค่าไฟก็หลายเธอดูนี่
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ได้ตัดสินใจเฮ็ดโซลาร์เซลล์นะคะ
โอ้ค่าไฟลดลงหลายบ่แม่บัดนี้
ก็ยังว่าท่านหูเพราะว่ามันยังว่าท่านถึงเดือนแต่คิดว่าจะลดอยู่หรอก
โอ้เพิ่งจะได้มาแต่ว่าน้ำค่อนข้างดีเนาะแม่เนาะไหลสะดวกแฮง
ค่ะค่ะ ค่ะน้ำแห้งอยู่
น้ำแห้งผมก็บ่คิดว่าอยู่โน่นปานนี้สิมีน้ำแห้งปานนี้
ค่ะ
อยู่เทิงโน่นคักแท้นี่ครับพี่น้องอยู่เทิงโน่นเลยแถวๆนี้
ทางสูงแล้วค่ะทางนี้เอิ่นสูง
สูงเนาะครับเป็นโคกเนาะแม่เนาะแม่นบ่
ค่ะค่ะ มันมันทางต่ำมันไปทางพุ่นค่ะทางนี้ถือว่าสูง
อืม อืม ครับนอกจากเฮ็ดสวนแล้วเห็นแม่ปลูกไม้ประดับนำนะครับเนาะ
ค่ะ จะอันปลูกตามใจฉันเพราะฉันชอบ
<laughs> ปลูกตามใจฉันว่าซั่นครับอีแม่มี
อันนี้ตะขบยักษ์ค่ะ
เอ้า
มันมันบ่ทันมีหน่วยใหญ่ค่ะ
มัน
มันกำลังสิเป็นหน่วยน้อยอยู่
อ๋อ โอ้ถ้ามันมีหน่วยผมสิมาเบิ่งผมบ่เคยเห็นครับตะขบยักษ์ว่าติแม่
อ่าบ้านเฮาเพิ่นว่าหมากเบนแต่ว่ามันมันคล้ายๆกัน แต่ว่ามันบ่แม่นอันนี้มันจะหวานนะคะ
หมากเบนมันสิมีหนามเด้ครับ
อันนี้มันบ่มี
แม่นๆผมก็
แต่หน่วยมันคล้ายๆกันนี่มันกำลังเป็นหน่วยน้อยอยู่
อ๋อ
มันจะสิติดหรือบ่ติดอ่ะมันใช่ละแน่
ผมเห็นอยู่บางหันนี่หน่วยหนึ่ง
ค่ะหน่วยน้อยๆก็ห้ามแต่จอ
นี่อยู่ใกล้ๆแม่นี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับ
อันนี้เป็นหมักหมักแวงดอกนะ
นี่หมากเบนครับ อืมขอบคุณนะครับพี่น้องของอยู่ของกิน
นี่หน่วยยังว่าใหญ่
เดี๋ยวผมสิเข้ามาพาพี่น้องมาเบิ่ง
ถ้ามันสุกแล้วมันจะคือหมักหวานนะมันจะเป็นสีม่วงๆค่ะ
โอ
แล้วมันสิหวาน
้ ต้องเข้ามาลองได้ไหมต้องเข้ามาชิม
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs>
มันคือว่าหน่วยเขาผิวสีม่วงเนี่ยมันจะมีสารอาหารเนาะสารแอนสารอีหยังค่ะสีสีม่วงแอนโทไซยานินแม่นอยู่บ่หรือบ่แม่นสารหยังดอกที่มันจะบำรุงประสาท
แม่นๆครับ เพิ่นว่า เพิ่น สารที่มันเม็ดสีน่ะมันสิมีดีครับมันสิดีเพิ่นว่าครับ
เออ บำรุงประสาท
บำรุงประสาทโอ้คุณนะครับพี่น้อง
นี่หมักถั่วแฮะเด้อค่ะ
นั่นมีแต่ของกินนะครับพี่น้องข้างทางบักถั่วแฮะ
ถั่วมาแฮะ
โบราณได้นี่เนาะแม่เนาะ
หมักถั่วแห่ล่ะบ้าน
ถั่วแฮะเอาไปต้มบ่
นี่อันยังคิดว่าสิเก็บเอาไปอบอยู่ค่ะในแก่มันนี่
อืมเอา
อบใส่หม้ออบ
แปรรูปไปอีกเนาะครับเอาไว้ถ้า
คือคิดว่านะเห็นมันหลายอยู่ค่ะลองเอาไปเฮ็ดกินธรรมดาเราต้องเอาหน่วย
<laughs> หน่วยอ่อนมัน
เอาไปต้มหรือเอาไปตำเนาะถ้ามันแก่เติบบ่ทันแห้งเอาไปเอาไปนึ่งกินนะค่ะ
อ๋อ โอ้ครับแม่
นึ่งแล้วกินเมล็ดมัน
แม่นบ่ครับเอ้า
ค่ะ
อันนี้จากมะพร้าวน้ำหอมในสวนเฮาแม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะแม่น
โอ้เพาะพันธุ์ไว้บักหลายตัวนี่แม่ต้นละจักบาทครับผมนี่
ค่ะ ขายเลยค่ะสามสิบห้าบาท
เอ้าคือถูกแท้แม่สามสิบห้าบาทเท่านั้นแม่นบ่ครับ
อ่ะ ขายเองที่ละของในสวน
โอ้พี่น้องต้นพันธุ์มะพร้าวสามสิบห้าบาท
ต้นน้อยต้นใหญ่ราคาเดียวค่ะ
ราคาเดียวเบิดครับแม่เพาะไว้ประมาณเป็นร้อยนั่นไหมครับ
ค่ะ มามามาเอาเองนะค่ะ
อ๋อมาเอาเฮาบ่ส่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
มาเอาอยู่กับนี่คือสามสิบห้าบาท
ถ้าแม่น อ่าสิเอาไปปลูกหรือเอาไปขายก็แล้วแต่แต่ว่า
ครับมาเบิ่งเอา
ค่ะเว้าราคาเดียว
โอ้ผมครับหลายเติบเลยครับผมแม่เพาะไว้ครับเป็นหมากดิเอ้ยเป็นหนอดีดีครับ
ค่ะก็มะพร้าวน้ำหอมในสวนนะคะ
พร้าวน้ำหอมในสวนนี่ครับข้างในนี่เป็นพร้าวน้ำหอมคุณนะครับหมากดกเลยครับพร้าวน้ำหอมเห็นบ่พี่น้องคุณนะครับต้นทั้งพุ่นหมากดกเลยครับ
หน่วยแก่มันก็เอามาเพาะไว้ อันนี้ก็ล่มตอนพายุโนรีติค่ะ
อืม